สวัสดีครับ คุณอยู่กับ Console Gamer Station นะครับ วันนี้เราจะมา unbox ของใหญ่นะ ก็ขอบคุณทาง Sony แล้วก็ PlayStation ด้วยนะครับ จัดชุดใหญ่มาให้เลย ที่เราจะมา unbox วันนี้นะ ตัวเครื่องเนี่ยเป็น PSVR ทู นะครับ หรือว่า PlayStation VR สอง ตัวกล่องเนี่ยจะเป็นเวอร์ชันแบบ Standard นะครับ แต่ว่าในตลาดที่เขาขายเนี่ยมันจะมีเวอร์ชันที่ bundle กับตัว Horizon Call of the Mountain นะครับ แต่ทาง Sony เนี่ยเขาส่งของให้ผมเข้าใจว่ามันน่าจะอยู่ในพวกเซต bundle พวกนี้ด้วยนะ เพราะว่าอันนี้เดี๋ยวเขาส่งมาเป็นโค้ดให้ทางผมได้รีวิว เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้เราจะมาดูว่าภายในแพ็กเกจของ PSVR ทู เนี่ยให้อะไรมาบ้าง แล้วก็ first impression เป็นยังไงนะ รวมไปถึงวิธีการเชื่อมต่อเริ่มต้นใช้งานตัว PSVR ทู ตัวนี้ด้วย ส่วนรีวิวนะ เดี๋ยวยังไงใช้งานเสร็จจะมาคุยกันอีกทีหนึ่ง ก่อนที่เราจะไปดูที่ตัวอุปกรณ์ PSVR ทู เนี่ยมาดูของที่ทาง Sony เขาส่งมาให้สักเล็กน้อยนะ อันนี้เป็นหมวกก็ลายเป็น Horizon Call of the Mountain นะครับ เป็นน้องหมา สอง ตัวตรงนี้นะครับ เฮ้ข้างในมีลายด้วยนะ ก็สวยงามดีทีเดียวนะ เดี๋ยวน่าจะมีโอกาสได้ใส่ถ่ายคลิปกัน ถัดมานะครับ ก็เป็นเหมือนกระเป๋าเอาไว้ใส่พวกโทรศัพท์แล้วก็ของเล็กๆน้อยๆได้นะครับ มีซิปตรงนี้ ลายก็เป็นเงาๆของตัวหน้าปกเขานะ Call of the Mountain ด้านในนี่เขามีสายมาให้นะครับ ผมยังไม่ได้เอามาห้อยนะครับ คาดเข็มขัดก็ได้นะครับ ถัดไปนะครับก็เป็นปากกา นี่ เอาไปเซ็นชื่อที่ไหนนี่น่าจะหล่อทีเดียวนะ PlayStation VR ทู ตัวนี้นะครับ สีอะไรไม่รู้ยังไม่ได้ลองเขียน แล้วก็ตรงนี้มีโลโก้บนจอยของ PlayStation อยู่ ถัดไปนะครับ อันนี้เขาบอกว่าเป็นพวงกุญแจนะ Keychain Horizon Call of the Mountain นะครับ ดูสิเป็นยังไงบ้าง โอ้ อันนี้สวยมาก นี่นะครับ วัสดุเป็นแบบโลหะหน่อยๆด้วย แล้วก็ตรงนี้เป็นเงาๆนะครับ เขียนว่า Horizon Call of the Mountain นะครับ อันนี้ไว้เปิดขวดก็ได้นะครับ โอ้โห แต่เปิดไม่ลงนะ กลัวที่เคลือบมันลอกนะครับ แล้วก็อันนี้เอาไว้เกี่ยวห้อยอะไรได้ อ่า ตรงนี้ก็เป็นพวงกุญแจ โอ้ สวยทีเดียวนะ งานดีเลย แต่ไม่กล้าใช้อ่ะ <laughs> แล้วก็ของอันสุดท้ายนะ เป็นสมุดนะครับ PlayStation VR ทู โอ้ก็ถือว่าคุณภาพดีทีเดียวนะ สำหรับคนไม่ค่อยจดอะไรอย่างผมด้วยแล้วเนี่ย นี่ แล้วก็มีโลโก้ PlayStation ทุกหน้าเลยนะครับ สวยดีทีเดียวนะ สีขาว โอเคนะครับ ถัดไปก็มาดูที่ตัวพระเอกของเรา PlayStation VR ทู อ่า กล่องใหญ่ทีเดียวนะครับ อันนี้จริงๆเป็นด้านหน้านะครับ แต่ด้านบนนี่จะเขียนว่า PSVR ทู ผมลองเทียบกับกล่องตัวเก่าดูด้วยตาเนี่ย เหมือนไซส์จะยาวกว่านะครับ นิดหนึ่ง ด้านหน้าก็จะเป็นรูปตัวแว่น PSVR กับตัว controller นะ ที่เขาชื่อว่า Sense ใช่ไหม ส่วนข้างๆนะครับ นี่ก็เขียนเลย Sony Thai Official Product นะครับ อันนี้เป็นของไทย ด้านหลังนะครับก็มีบอกว่า Feel a new real อ่าสัมผัสความจริงแบบใหม่ ส่วนอีกข้างหนึ่งก็เป็นรูปตัวอุปกรณ์นะครับ ทั้งตัวแว่นกับตัว controller นะครับ แล้วก็เขียนว่า compatible hardware นะ Play ห้า อย่างเดียวนะครับ PS5 มาเอาไปใช้กับ Play สี่ ไม่ได้แล้วนะครับ โอเค เรามาแกะกัน ฟึบ เป็นไงบ้าง โอ้โห อ่า นี่คู่มือการใช้งานนะ เป็นภาษาไทยนะครับ PSVR ทู ละเอียดดีทีเดียวนะครับ มีตั้งแต่การเชื่อมต่อกับเครื่อง Play ห้า เปิดใช้งานตั้งค่าต่างๆ ใช้งานกับ controller ตัวนี้ เนี่ย แล้วก็มีแนะนำตัวปุ่มอุปกรณ์ชิ้นส่วนการดูแลรักษา อ่า ครบถ้วนดีทีเดียวนะครับ ด้านในนะครับ มาดูกัน ต้องเอากล่องออกมาก่อน อันนี้เป็นกล่องชั้นนอกนะครับ ไม่มีอะไรแล้ว มาดูด้านในกัน นี่ อ่า โอ้ เปิดขึ้นมานะครับ ก็จะมีกล่องตัวนี้ก่อน เอามาดูกันก่อนว่ามีอะไร อ๋อ เป็นคู่มือ อันนี้ก็เป็นภาษาอื่นๆ อ่า ภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาอื่นๆ เพราะฉะนั้นใครที่มาซื้อของประเทศไทยแล้วไม่ได้อ่านภาษาไทยก็ใช้ได้อยู่ แล้วก็มีสายมาให้นะครับ อันนี้เป็นสาย ยู เอส บี ปกติไป Type C แล้วก็มีอันนี้มาให้ด้วยนะ เป็นหูฟัง แกะมาดูเลยแล้วกันนะ อืม ก็ถือว่าหูฟังที่แถมมาดีกว่าของ PSVR หนึ่ง นะ PSVR หนึ่ง มันจะเป็นเหมือนหูฟังสายธรรมดา อันนี้น่าจะเอาไว้คล้องแล้วก็เอาไปเสียบเนี่ยนะ เขาน่าจะออกแบบมาเสียบกับตัวแว่นได้แบบพอดีนะ แล้วก็ห้อยตัวหูฟังตรงนี้ลงมาไม่ให้เกะกะนะครับ แล้วก็มีจุกตรงนี้ให้เปลี่ยนได้ด้วย ดูในกล่องกันต่อนะครับ มีอะไรมาอีก เอาไปดูตัวแว่นก่อนก็ได้ครับ นี่ก็คือมาคู่กันนะครับ แว่นกับตัวสาย ข้อดีเมื่อเทียบกับตัวแรกก็คือมันจะเหลือแค่สายเส้นเดียวแล้วนะ แต่ก่อนมันจะหูต่ออุปกรณ์อะไรไม่รู้ยุ่งยากไปหมดเลยสำหรับตัวแรกนะครับ นี่ไปดูที่ตัวอุปกรณ์กันสักเล็กน้อยนะครับ ถือว่าน้ำหนักเบานะ ไม่เบากว่าก็ใกล้เคียงกับ PSVR ตัวแรกนะครับ หล่อดีทีเดียวนะ ตรงนี้เขาบอกว่ามันเป็นกล้องเซ็นเซอร์แล้วนะครับ ไม่ต้องไปต่อกับพวก PlayStation Camera แล้ว ก็สะดวกขึ้นนะครับ สายตัวนี้เขาติดมาเลยนะครับ ถอดไม่ได้ ตัวแว่นเองเนี่ย มีวงแหวนตรงนี้ไว้ปรับหนึ่งอัน มีโลโก้ PlayStation ตรงนี้นะครับ แล้วก็ด้านล่างเนี่ยมีพวก power แล้วก็อันนี้เป็นไมค์หรือเปล่าหรือลำโพงนี้ผมไม่แน่ใจนะครับ แล้วก็ปุ่มอีกปุ่มหนึ่ง ตรงนี้เนี่ยผมว่าวัสดุน่าจะดูดีกว่าตัวแรกนะ นี่ก็เป็นพลาสติกแข็งๆหน่อยนะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นยาง แต่ตรงนี้เนี่ยผมว่าใกล้เคียง ไม่ใช่อะไรนะ กลัวใช้ไปแล้วจะลอกหรือเปล่า ต้องรอดูไปสักพักนึง แต่เหมือนจะดีกว่านะ ตัวแรกมันเป็นยางไม่ใช่แบบนี้ ผมก็อธิบายไม่ถูกเหมือนกันนะครับ แล้วก็ด้านหลังก็น่าจะเอาไว้ล็อกปรับพวกความแคบของตัวแว่นนี่ไง ปรับได้นะ อันนี้น่าจะเอาไว้พักตัวหูฟังหรือเปล่า ตัวนี้มีอีกปุ่ม อันนี้ปุ่มไว้ยืดตรงนี้ได้นะครับ ก็ถือว่าตัวงานประกอบวัสดุเนี่ยพอๆกับ PSVR ตัวแรกเลยนะครับ แต่ว่ามันมาพร้อมกล้อง แล้วก็น้ำหนักเบาลงเนี่ยถือว่าใช้ได้เลยนะ สายก็ยาวทีเดียวนะ นี้ยังไม่แน่ใจกี่เมตรเหมือนกันอ๋อแล้วก็ตรงนี้น่าจะเป็นรูเอาไว้เสียบตัวหูฟัง สำหรับตัวหูฟังเสียบนี้ได้เลย นี่แล้วนี้เขาก็จะมีหมุดเอาไว้เสียบได้ อ่า ก็เก็บเรียบร้อยดีทีเดียว แล้วก็อันนี้ยังไม่ใช้ก็สามารถจิ้มเข้าไปรูตรงนี้ได้ อ่า ก็สะดวกทีเดียว โอเคเลยนะ ไม่เกะกะ ถัดไปนะครับ มาดู controller ของเขาสองตัว โอ้โห ต้องบอกว่าตัวแว่นเนี่ยยังไม่เท่าไหร่นะ แต่ว่า Controller Sense เขาดูล้ำมากเลยอะเหมือนเวลาเราดูหนังไซไฟเลยนะครับ มันไม่ใช่แบบเป็นแท่งๆ ดุนๆ แบบ Move ตัวแรก แล้วก็ไม่ได้เป็นแบบ controller ที่เราแบบเป็น gamepad จับ สอง มือแล้วอะแต่ feel มันแบบใส่เข้าไปแล้วรู้สึกเท่มากเลยนะ มีสายรัดตรงนี้ให้ด้วยนะ กันแบบใส่แล้วกระเด็น อ่ะ มาดูพร้อมๆกันแล้วกันนะสองข้างก็มีทั้งอนาล็อกซ้ายขวานะครับ แล้วก็ปุ่มเนี่ยเขาจะแบ่งก็คือสี่เหลี่ยมกับสามเหลี่ยมเนี่ยจะอยู่ฝั่งซ้าย พร้อมกับปุ่ม PlayStation ตรงนี้มีเหมือนกัน สอง ด้านกดลงไปได้ แล้วก็มีปุ่มพวก Option ปุ่มอะไรที่อยู่บนจอย DualSense ปกตินะครับ ส่วนฝั่งขวาก็เป็นวงกลมกับกากบาท แล้วก็มีปุ่ม PlayStation เหมือนกัน ด้านหลังจะมี แอล หนึ่ง กับ อาร์ หนึ่ง นะครับอ๋อนี่นี่นี่ แอล สอง อาร์ สอง อยู่ด้านบน อ่า ก็มาครบนะครับ เพราะฉะนั้นปัญหาเดิมเวลาเล่น Move คือรู้สึกว่าตัวปุ่มมันไม่ครบ อันนี้ก็จะมาครบแล้ว แค่มันอยู่สลับฝั่งนี้ อ๋อ ยังขาด D-pad นะ ไม่มี D-pad นะตัวนี้ ด้านล่างนะครับ ตรงนี้มีที่ชาร์จนะ ก็น่าจะใช้กับสาย ยู เอส บี ที่เขาแถมมาให้ วัสดุเองอันนี้ก็เป็นแบบพลาสติกแข็งๆนะ แล้วก็มี texture จับไม่ให้ลื่น ส่วนด้านหน้าเนี่ยก็จะเป็นแบบเรียบๆหน่อยนะครับ แล้วก็พวกงานประกอบก็เหมือนตัวแว่นเลย อ่า แล้วก็ที่รัดข้อมือด้านในเนี่ย สวยดีทีเดียว ก็ประมาณนี้ นี่ครับ ลองเปรียบเทียบกับ PSVR ตัวเก่า อันนี้ PSVR ทู นี่ PSVR ตัวแรกนะครับ ขนาดเนี่ยใกล้เคียงกันเลยนะครับ ส่วนน้ำหนักอ่ะ ผมว่าก็พอๆกันอยู่ดีนะครับ แต่อันนี้ผมลอกไปหมดแล้วนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนตัวด้านหน้าเนี่ยก็ใกล้เคียงกันเลยนะครับ ถือว่าเป็นเหมือนภาคต่อที่ทำออกมาได้อารมณ์ใกล้เคียงกันนะ แต่ว่าดูดูล้ำกว่า ทันสมัยกว่านะ ประมาณนี้ Dimension เนี่ยพอๆกันเลย โอเคนะครับ เพราะฉะนั้นอุปกรณ์ในกล่องที่ให้มากับ PSVR ทู ตัว Standard ก็จะมีให้มาประมาณนี้ งั้นเดี๋ยวเราไปทดลองใช้งานกันดู สำหรับการเชื่อมต่อนะครับ ก็แรกสุดนะ ก็ให้เอาสาย ยู เอส บี Type C นะครับ ที่มากับตัวแว่นเนี่ยที่ติดกันเนี่ยไปเสียบที่ตัวเครื่อง Play ห้า ก่อนนะครับ นี่ด้านหน้าเลย เสร็จแล้วนะครับก็เปิดเครื่อง Play ห้า นะครับ แล้วก็นี่ตัว วี อาร์ นะครับ มันจะขึ้นสีแดงนี้ กด power เปิดด้านล่างตรงนี้ อ่า มันจะสั่นนิดนึง เอ้ย มีสั่นด้วยนะครับ แล้วก็ไฟจะเปลี่ยนเป็นสีขาว แล้วก็ให้ใช้ controller DualSense ตัวนี้เนี่ยเข้าไปตั้งค่าอะไรให้เรียบร้อยก่อน อ่า พอเข้ามาปุ๊บ มันจะขึ้นเลยนะว่าให้กำหนดการตั้งค่า PlayStation VR ทู เลยนะครับ อ่า เขาบอกว่าให้เตรียมแว่น PSVR ให้พร้อม แล้วก็ให้เชื่อมต่อหูฟังไปยังแว่น วี อาร์ นี่ผมเชื่อมไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ให้จับคู่ Controller PSVR ทู Sense นะครับ กับ Play ห้า ทีละข้าง ต้องใช้สาย ยู เอส บี นะครับ ในการเชื่อมต่อก่อน ก็จะใช้สายที่แถมมาก็ได้นะครับ อันนี้ ยู เอส บี Type C มีเยอะก็เลย เอาสายอื่นเลยนะ ยาวๆหน่อย เสียบเข้าไปด้านหลังตรงนี้นะครับ แล้วก็ฝั่งนี้ก็ไปเสียบที่เครื่อง นี่พอเชื่อมต่อปุ๊บมันก็จะเด้งขึ้นมาเลยแล้วให้เรากดที่ปุ่ม PlayStation ตรงนี้ จับเรียบร้อยแล้วนะครับด้านขวา คราวนี้เขาก็ให้ไปต่อด้านซ้ายต่อนะครับก็เหมือนเดิมนะครับถอดสายเมื่อกี้ออกได้เลยนะครับแล้วก็ไปเชื่อมฝั่งซ้ายอันใหม่แทนก็นี้มันจะดีเทคเลยว่าเป็นฝั่งซ้ายนะ อ่าแล้วเราก็มากดที่ปุ่ม PlayStation ตรงนี้ เรียบร้อยแล้วนะครับ เมื่อเชื่อมต่อแล้วนะครับด้านหลังมันก็จะมีไฟ สีขาวๆติดอยู่นะว่า เสร็จเรียบร้อยนะครับเสร็จแล้วเขาให้เอาที่แว่น วี อาร์ เนี่ยมากดปุ่มฟังก์ชันนะครับตรงนี้ นี่ปึ๊บเพื่อเริ่มขั้นตอนถัดไป มีเรื่องคำเตือนเกี่ยวกับสุขภาพแล้วก็ที่สำคัญเลยคือเด็กอายุต่ำกว่า สิบสอง ปีนะครับไม่ควรใช้แว่น วี อาร์ แล้วก็แน่นอนนะตรวจสอบสภาพสิ่งกีดขวางให้เรียบร้อยรวมไปถึงคนที่มีอาการเมาอะไรง่ายๆนะครับก็ระวังไว้นิดหนึ่งถัดไปเขาก็บอกว่าให้ปรับความสว่างของห้องนะครับให้ใช้เปิดไฟเอานะปิดพวกแสงจากหน้าต่างนะมันจ้าไปมันอาจจะไม่สะดวกนะครับ อ่าคราวนี้เนี่ยเขาให้ลองตรวจสอบความสว่างโดยการถือแว่น วี อาร์ ให้อยู่ในระดับเดียวกับใบหน้าแล้วก็กดปุ่มเดิมนะครับเพื่อที่จะตรวจสอบกำลังตรวจสอบอยู่นะครับ อ่าตรวจสอบความสว่างเสร็จแล้วถัดมานะครับเขาก็จะให้ปรับส่วนของการมองนะก็คือตัวแว่นตรงนี้ออกมาเนี่ยสามารถกด ปุ่มตรงนี้นะครับดึงขึ้นดึงลงได้แล้วก็อันนี้ไว้เป็นปล่อยส่วนคาดศีรษะนะมันจะมีปรับได้สองส่วนใช่ไหมส่วนนี้ก็คือขึ้นลงตรงแว่นอันนี้จะเป็นส่วนของที่คาดนะครับนี่ ดังนั้นขนาดศีรษะผมว่าน่าจะใส่ได้หมดนะครับใครหัวใหญ่หัวเล็กนะหัวโตหัวเล็กเนี่ยใส่ได้นะครับ แล้วก็ให้ลองสวมแว่น วี อาร์ นะครับอันนี้ผมลองสวมแล้วนะครับเขาก็ให้ดันส่วนของแว่นให้กระชับแล้วก็ ปรับส่วนที่คาดศีรษะนะครับให้พอดีแล้วก็บิดปุ่มให้แน่นนะครับแล้วก็ให้สวมหูฟัง อันนี้ก็มีเพลงมาแล้วนะครับแล้วก็มีหมุนปรับระยะเลนส์ด้านบนของตัว วี อาร์ ตรงนี้นะครับ ผมลองดูก่อน อ๋อปรับแล้วเราจะรู้สึกได้เลยว่า ว่ามันมีอะไรบีบตรงจมูกนะก็คือปรับเลนส์ให้มันแบบแคบหรือว่ากว้างขึ้นให้เหมาะกับดวงตาของเราอ่ะปรับแล้วก็รู้สึกว่ามันชัดขึ้นนะในแว่น วี อาร์ ของผมเนี่ย อ๋อ แล้วก็อันนี้เขาให้ลองเราถือเซนส์นะโอ้ต้องบอกว่าในจอเนี่ยเราจะมองเห็นนี่ด้วยนะ มองเห็นมันมี แอล อาร์ ขึ้นนะถ้าดูจากหน้าจอเนี่ยจะเห็นว่า เห็นเลยนะว่าจอยซ้ายจอยขวานะครับแล้วก็มีเหมือนเป็นออร่าขึ้นมาเล็กๆด้วยนะนี่อยู่นี่อยู่นี่อ่า ใช้ได้เลยใช้ได้เลยเนี่ยจะเห็นว่าเป็นเหมือนมีแสงด้วยโอ้เจ๋งดีทีเดียวนะเรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้ผมไม่ได้ใส่ที่คาดนะครับอ่ะลองดูจากกล้อง อ๋อนี่เขาสอนวิธีใช้งานสอนปุ่มต่างๆแล้วก็ให้กดปุ่มนี้ถ้าเกิดทิศทางเราจะหันไปด้านหน้าคือผมสวมแว่นอยู่แต่ผมสามารถเห็นบรรยากาศข้างนอกเหมือนกับที่ทุกคนเห็นในทีวีนะเพราะฉะนั้นตัวนี้ดีนะเราไม่ต้องระแวงแล้วว่า จะมีอะไรอยู่ในห้องหรือเปล่า อันนี้ก็ให้ปรับ eye tracking นะครับ ติดตามดวงตา ก็น่าจะช่วยให้เวลาเราเล่นเนี่ยมันจะมึนน้อยลงนะครับ อันนี้ก็ให้ปรับละ ให้ตาเรามองไปตามจุดนะครับ อืม อันนี้ก็เปลี่ยนพื้นมาเป็นสีขาวนะ อ่าเขาจะมองว่าฟังก์ชันนี้ทำงานยังไงนะ อ๋อ นี่เวลาเหมือนเวลาตาเรามองไปเนี่ย กรอกตาไฟมันจะขึ้นเลยนะ อ่า โอเค แล้วก็อันนี้ให้ตั้งค่าบริเวณเล่นนะ นี่ผมก็ยังไม่ได้เซตจริงจังนะ อาจจะดูรกๆไปหน่อยนะห้อง มองไปรอบๆนะเพื่อสแกน โอ้โห อันนี้เจ๋งนะ ในจอมันจะเห็นเป็นเหมือน polygon ขึ้นมาตามห้องเลยนะครับ ให้มองรอบตัวด้วย ผมไม่ได้จัดห้องด้วยเนี่ย โอเค เมื่อสแกนหมดนะ ถัดไปครับ ตั้งค่าความสูง อ๋อ ปรับด้วย controller ก็ได้นะ เดี๋ยวนี้ผมขออนุญาตข้ามไปแล้วนะ ผมนั่ง setup ผมเยอะมากเลยนะครับ อ๋อ นี่สามารถเลือกได้นะว่าจะเอานั่งหรือยืนไปด้วยนะ เอานั่งตลอดเวลาก็แล้วกันนะ อ่า ปรับได้ นี่จอเราก็จะขึ้นเหมือนเป็นกรงขึ้นมานะว่าเราอยู่ในนี้ พร้อมแล้วนะครับ โอ้โห ยิ่งใหญ่อลังการเลยนะ เปิดขึ้นมา อันนี้ก็จะเป็นหน้าตาผมตอนใส่เนี่ย ข้อดีเลยเนี่ยคือมันพอสมมุติเราอยากจะดูฉากรอบตัวเนี่ย เราสามารถกดปุ่มฟังก์ชันตรงนี้ได้นะ กดปุ๊บมันจะเป็นการสลับหน้าจอ PlayStation กับหน้าจอที่เรามองเห็นนะตอนนี้อ่ะคือกล้องมันสามารถมองได้ข้างนอก เพราะฉะนั้น เอ้ย เราอยากรู้ว่าตอนนี้ในห้องมีอะไรหรือเปล่า เรากดตรงนี้ได้เลย ซึ่งสะดวกมากๆนะฟีเจอร์นี้ แล้วก็อันนี้จะเป็นตัว Sense Controller สองข้างนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิป Unbox แกะกล่อง แล้วก็เริ่มต้นใช้งานก็ถือว่า setup ง่ายมากๆนะครับ โดยเฉพาะเมื่อเทียบกับ PSVR หนึ่ง เนี่ยโหอุปกรณ์เยอะแยะมากมาย ลองไปดูคลิป Unbox แล้วก็ Initial ได้ของทางช่องก็มีนะครับ แต่นี้เนี่ยเสียบสาย ยู เอส บี Type C อย่างเดียว แล้วก็ทำตาม instruction ใน Play ห้า ได้เลยนะ แป๊บเดียวก็เสร็จรู้สึกว่าใช้งานได้ง่ายกว่า แล้วก็มันสามารถให้เลือกนั่งก็ได้ยืนก็ได้นะ น่าจะสะดวกมากขึ้นนะ ก็เหลือแค่เนี่ยสาย ยู เอส บี เส้นเดียวที่มันเชื่อมเราอยู่นะครับ ยังไงเดี๋ยวมีโอกาสได้ทดลองใช้งานเล่นเกมต่างๆ แล้วเดี๋ยวจะมารีวิวกันอีกทีนึง ก็คิดเห็นอย่างไรนะครับ กับแว่น PSVR ทู ตัวนี้นะก็อย่าลืมพูดคุยได้ในคอมเมนต์ สุดท้ายก็ช่วยกันกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์คลิปจาก Console Gamer Station ด้วย หรือท่านไหนอยากจะสนับสนุนช่องเป็นพิเศษก็สามารถกดจอยหรือว่ากดสมัครใต้คลิปได้นะครับ เพียงเดือนละ สามสิบห้า บาทเท่านั้น มาพร้อมสิทธิพิเศษต่างๆ มากมายเลย สำหรับคลิปนี้ก็คงต้องขอลาไปก่อนนะ เดี๋ยวเราไป test PSVR ทู ไปอยู่ในโลก Virtual กัน สวัสดีครับ